ลองทายดูกับ Thaikk ถ้าพูดถึงเทปวาชิหลายๆคนคงรู้จัก แล้วรู้หรือไม่ว่าเทปวาชิมีต้นกำเนิดมาจากประเทศอะไร ระหว่างญี่ปุ่นหรือเกาหลี เฉลย ญี่ปุ่น เทปวาชิมีต้นกำเนิดมาจากประเทศญี่ปุ่น และเริ่มแพร่หลายในไต้หวัน เกาหลี จีน และทวีปยุโรป ด้วยความที่เทปวาชิมีลวดลายที่หลากหลาย จึงเหมาะแก่การนำไปตกแต่งงานได้อย่างไม่มีข้อจำกัด ซึ่งตอนนี้ทาง Thaikk มีเทปวาชิลายลิขสิทธิ์แท้จากดิสนีย์ สามารถตามหาได้แล้ววันนี้ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น